ค่ะท่านผู้ชมคะฮานอยวันนี้นะคะ จะลงสองนอยก่อนนะ ก็จะมีพิเศษแล้วก็ปกติ พิเศษและก็ปกตินะคะ ปกติแอดก็จะทำสี่นอยใช่ไหม งวดนี้มาแค่สองนอยนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมขาก็ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะ ทั้งหมดทั้งปวงก็ ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนาของตัวเราด้วยนะคะแอดก็มา ทำตามสูตรนะจ๊ะ อ่ะมาลุ้นกันนะคะ พิเศษ <coughs> พิเศษนะคะที่ได้มาก็จะมี4มี2มี0มี8มี7มี5นะคะปกติมี1มี9มี8มี6มี7มี5นะคะ เดี๋ยวแอดมาเน้นให้ก่อน สักครู่นะคะ อ่ะ เอาตามความชอบอีกแล้วนะจ๊ะ ตามความชอบ พิเศษ อันนี้คือ ตามความชอบของแอดนะคะ สามตัวเรียงเลยนะจ๊ะ407แล้วก็ ที่อยู่ใกล้กันนะท่านผู้ชมจับได้เลยนะ แล้วก็ให้ระวัง02อ่ะ ปกติ ชุดบนเหมือนกัน 78 78 79ก็ระวังนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าตัวเลขไกลกัน 78 79 75อ่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ พิเศษนะคะก็ชุดนี้เลยนะคะ ส่วนปกติก็อ่ะลุ้นกันนะจ๊ะ มาแปลกนะ อ่ะใครที่มาติดตามก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยนะคะท่านผู้ชมขาเนาะอ่ะ ก็วิเคราะห์ไตร่ตรองนิดหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่ารวมสองสูตรนี้เลยก็คือให้ระวังตัวนี้นะ เพราะว่า มาดูตัวเลขที่ชนกันบ้างนะ ก็จะมี5เนาะมี8เผื่อใครรูดวิ่งแล้วก็มี7นะจ๊ะ อ่ะ มี5มี7มี8นะคะสายรูดสายวิ่งนะจ๊ะ เลขเด่น นะคะที่ชนกันนะคะ นี่นะคะ สูตรจับ ของเรามานะจ๊ะชนกันนะ แต่ว่าแยกให้แล้วพิเศษ คือตัวเลขนี้มา สังเกตว่า78นี่ชนกันนะ เนาะ78 75ตัวเลขชนกันนะ ไปวิเคราะห์ดูนะจ๊ะ ลงให้ดูแค่2สูตรนะจ๊ะใครจะเอาไปรวย ยาวใส่ฮานอยอื่นก็ ลองดูนะคะแต่ว่าแอดคือเอามาจอเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะใครที่เข้ามาติดตาม